สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในสนามยิงปืนในค่ายทหารนะครับทุกคนก็ได้รับ หน้าที่ ตัวแทนนะครับ ส่งในการที่จะมาฝึกซ้อมในการยิงปืนนะครับ วันนี้อยู่ในบรรยากาศที่ แปลกใหม่ เพราะว่าตำรวจเราไม่มีสนามยิงปืนก็ต้องมาที่ค่ายทหารนะครับ ในการที่จะมายิงปืนนะครับ เราก็สามารถที่จะ นำอาวุธประจำกายของเราปืนนะครับ ปืนพกสั้น ส่วนมากก็จะเป็น Sig Sauer หรือว่าเป็นก๊อกนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็จะเป็น Sig Sauer นะครับ <laughs> เราจะสังเกตเห็นเนี่ยว่า ท้ายกระบอกปืนของตำรวจนายนี้นะครับเขาจะถอดออกก็บ่งบอกได้ว่าเป็นเหมือนแบบว่าตำรวจมืออาชีพนะก็คือหลักของความปลอดภัยนั่นแหละ ก็ต้องปลอดภัยด้วย ตัวนี้นะครับก็จะมีครูฝึกทางภาค 3 นะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับท่าทางในการจับปืนยังไงให้ปลอดภัยแล้วก็จัดท่าทางที่จะสามารถนำไปใช้ได้จริงนี่แหละเขาก็จะจัดท่าทางให้แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ก็จะมีการฝึกซ้อมในการตรวจอาวุธด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น อันดับแรกเลยกฎแห่งความปลอดภัยนะครับ อันนี้สำคัญมาก และก็จะได้มาได้ปืนซ้อมนะครับ ซ้อมจัดท่าทางจับเวลาตามลำดับนะครับ ในช่วงบรรยากาศนี้ก็มีฝนตกลงมา ขณะนี้ผมก็รอที่จะไปรับเบิกกระสุนปืนนะครับ ที่จะสามารถนำมาใช้ในการฝึกซ้อมยิงนะครับ ได้ตามจำนวนที่เขากำหนดให้ ก็ส่วนมากก็จะใส่เป็นหมวกนะครับ เพื่อที่จะห่อหุ้มได้ง่ายนั่นเองนะครับผม ในส่วนนี้ ทางพจวนะครับเขาจะเตรียมเป้าให้กับเราด้วย และเมื่อเรารับมาแล้วก็ลงชื่อเขียนชื่อแล้วก็สภ.ไว้ จะสังเกตว่ากระสุนของเราเป็นหัวสีเงินนะครับ ก็คือ เป็นหัวซ้อมนะครับ ถ้าใช้จริงก็จะเป็นหัวทองแดงนี่แหละ หลังจากนั้นก็นำมาบรรจุใส่ซองกระสุนนะครับจำนวน 3 ซอง แต่จริงๆแล้วปืนที่ได้รับมาน่ะ ส่วนมากจะมีอยู่แค่2ซอง อีก1ซองถ้าไปยืมเพื่อน แล้วก็เป็นยี่ห้อรุ่นเดียวกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็บรรจุตามที่เขากำหนดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าหากว่าเรามีโอกาสที่ไปยิงปืนนะครับ ก็อยากจะแนะนำว่า หาอะไรไปอุดหูด้วย ในสิ่งนี้ที่ผมทำก็คือผมเอาปลอกกระสุนนะอุดมันก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ผมใช้ทิชชู่ด้วย เพราะว่าผมเคยเห็นคนหนึ่งที่เขาแบบว่ามีไปยิงปืนแล้วหูเข้าดับเลย เพราะว่าเสียงนั้นมันแรงมาก เมื่อกี้นะครับก็เป็นของกระสุนปืนนะครับที่เขายัดเข้าไปก็คือบรรจุนั่นแหละ ถ้าแบบว่าถ้าบรรจุเยอะยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งแน่นเข้าไปแข็งมากเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศของการที่จะเริ่มฝึกซ้อมยิงแล้วนะครับผม ในท่าที่ใช้ในซ้อมยิงนะครับ ก็จะมีท่าหมอบยิง คุกเข่ายิง เดินเข้าไปบังที่กำบังซ้ายขวาซ้ายตามที่ถนัด แล้วค่อยเดินเข้าไปเดินยิงบ้าง แล้วก็หยุดยิงในระยะใกล้ขึ้นนั่นเองนะครับ
15 วินาที 15 วินาที
เราก็จะเห็นได้ว่าขนาดอยู่ในสนามยิงปืนยังมีพี่เลี้ยงนะครับ ขนาดเป็นตำรวจเนี่ยยังมีพี่เลี้ยงเลยในการปฏิบัติหน้าที่จริง เราต้องระวังแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยมากๆเลย แล้วก็เมื่อกี้นะครับก็จะเป็นของเรื่องของปืนติดขัดนะครับ
ระวัง
ก็แจ้งให้กับพี่เลี้ยงแล้วก็ดำเนินการต่อ
15 วินาที ระยะ 20 หลาไประยะ 10 หลานะครับ กระสุน 5 นัดและคุกเข่าสูงยิงถึง 5 นัด เวลา 15 วินาที แนวยิงพร้อม เตรียมตัว ระวัง
เดินยิงครับเดินยิงไปเรื่อยๆ
หยุดยิงหยุดยิงหมดเวลา
ผู้ยิงทุกช่องเอามือไขว้หลังไว้ครับ
ช่อง 10ช่อง 10มือไขว้หลังไว้ จากระยะ 10 หลาไประยะ 7 หลา ยิงที่หัวหุ่นนะครับยิงที่หัวหุ่นคนนะครับกระสุน 5 นัดใช้เวลา 5 วินาทีแนวยิงพร้อม เตรียมตัว ระวัง หมดเวลาหมดเวลา
หลังจากที่ยิงปืนเสร็จนะครับ ก็ตรวจอาวุธแล้วก็เก็บปืนเข้าซองแล้วก็เก็บเป้านะครับ คือช่องของผมนะครับเป็นช่องที่แบบว่าจมอยู่ใต้น้ำนะครับ อยู่กลางน้ำเลย เราต้อง ใช้เทคนิคในการเข้าไปเก็บไปปักนะครับผม นี่คือผลงานเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเข้าเป้าแค่ไหนพลาดดูจากด้านล่างก็พลาดแล้วนะครับผม คือขนาดเราตั้งใจเล็งอย่างดีนะครับ ยังพลาดได้ขนาดนี้ แน่เลย ก็ น่าจะคิดว่าดีสำหรับตัวเองมั้ง <laughs> ต้องฝึกเรื่อยๆครับ ขนาดครูฝึกเขายังต้องฝึกตลอดเลย หลังจากที่ยิงปืนเสร็จนะครับ ก็ทางค่ายทหารเขาก็จัด นี่แหละ คนที่แบบ มีความสามารถในการใช้อาวุธปืนครับมาล้างปืนให้ แล้วก็มีค่าซ่อมบำรุงให้ด้วยนะครับผมเขาก็จุ่มๆแล้วก็ขัดแล้วก็เช็ด ยื่นให้เลย คือถ้าเราไม่ล้างก็คือมันจะมีปัญหาหนึ่งคืออาจจะทำให้เกิดปัญหานี่ซิกนะครับของผมเอง ทำให้ลูกปืนติดขัดได้นะครับ มีเขม่าติดลำกล้องนะครับผม เพราะว่ามันเป็น หัวเงินก็จะแบบถลอกถลอกหน่อย ในการควงลูกปืน เดี๋ยวก็เราไปชม ในส่วนต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการยิงปืนต่อไปได้เลย แล้วก็คนไหนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับนุชาพาสนุกครับ
ดูแนวครับดูแนว 15 วินาที 20 วินาที 20 วินาที ไม่ขึ้นไปที่หัวก็พอนะครับ ชุดยิงผลัดต่อไปครับผลัดต่อไปประจำแนวผ้าเลยครับประจำช่องยิงตัวเองนะครับแนวผ้า ประจำช่องยิงเลยครับ